สวัสดีค่ะเพลิน Channel วันนี้พาชมสวนกุหลาบนะคะ สวนกุหลาบที่ปลูกเอง ลองดูนะคะ มีหลายสายพันธุ์มากเลย แต่ไม่ค่อยรู้ชื่อมันรู้แต่ว่าชื่อเป็นกุหลาบนะคะ สายพันธุ์อะไรไม่แน่ใจ หลายต้นเลยนะคะ ปลูกไว้รวมกัน เดี๋ยวดูสิช่วงนี้ออกดอกแล้ว แล้วก็จะมีบางต้นที่สูงมากเลยนะคะ มาดูกุหลาบสีแดง สีแดงสวยมาก นี่กำลังมีช่อดอกนะคะกำลังมีดอกหนึ่งดอกสองดอกที่ยังไม่บาน นี่ปลูกนานแล้วนะคะแล้วเขาก็ให้ผลผลิตที่เป็นสีแดงสวยงามมาก มาซูมดูใกล้ๆนะคะ ดอกสวยมากสีแดง ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่ามีความสวยงามมาก อันนี้รดน้ำตอนเช้า ก็จะมี อุ๊ย ขอโทษค่ะ <laughs> นิ้วมือ มาดูอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกุหลาบ มันสูงมากเลย แล้วก็เลื้อยๆขึ้นมา แต่ว่าเราไม่มีที่เลื้อยให้นะคะ ดูสิ ดูสิ อยากให้ทุกท่านได้ดู นี่เป็นกุหลาบที่ปลูกเองเลยนะคะ ก็จะปลูกไว้ข้างก๊อกน้ำแบบนี้ เขาน่าจะชอบน้ำอยู่ นี่คือสวนกุหลาบ นี่ดอกสวยงามมากนะคะ นี่จะเริ่มออกดอก เริ่มต้นก็จะเป็นสีเหลืองๆ ส้มโอรส โอรส แล้วพอสักหน่อยเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ นี่ ก่อนที่จะร่วงโรยก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ สวยงามค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมสวนหลายๆพืชพันธุ์ของสวนที่บ้านของเพลิน Channel ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ